สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่หน้าโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมโครงการ
1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย ไปกันต่อ ก่อนที่เราจะไปชมโครงการเรามาฟังประวัติกันก่อน
ค่ะ โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยก่อตั้งในวันที่ 4 มกราคม 2525 ค่ะ โดยได้รับสิทธิในที่ดินจากพระครูสมุทรสาครวุฒิชัยค่ะ
ปัจจุบันนะคะ บริหารงานโดยนายพิษณุสุนิติค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยค่ะ
ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน ก่อนเข้าเรียนนะคะ เรามาสแกนหน้ากันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกันต่อ เรามีสนาม King Power ไปกันต่อ เรามีอาคารและห้องเรียนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ไปกันต่อ
เรามีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
โคกหนองนาโมเดล
ไปกันต่อ เรามีสนามฟุตซอลที่ได้มาตรฐาน
การแข่งขันฟุตซอลลีก ไปกันต่อ เรามีห้องสมุด
ไว้สืบค้นข้อมูล
ไปกันต่อ
เรามีห้องคอมพิวเตอร์4ห้อง
เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ไปกันต่อ เรามีห้องเรียนที่สะอาดและปลอดภัย
เรามีเทคโนโลยี
ไปกันต่อ
ไปกัน
เรามีโครงการสุขาดีมีความสุขไปกันต่อ เรามีจุดพักผ่อนเพียงพอสำหรับนักเรียน
เพียงพอสำหรับนักเรียน
ไปกันต่อ
ด้านผู้บริหารครู
และบุคลากรทางการศึกษาไป
ไปกันต่อ
ผู้บริหารมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครบชั้น ครบวิชาและได้รับการพัฒนา ด้านการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก และการเรียนรู้แบบ Active Learning มีนวัตกรรม การบริหารจัดการเรียนรู้ ทักษะด้าน ICT และทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ
ด้านการบริหารจัดการไปกันต่อ
โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน มีการบริหารจัดการ ด้านการบริการทรัพยากรบุคคล งบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ ที่มีประสิทธิภาพ
ด้านการจัดการเรียนรู้ไปกันต่อ
โรงเรียนมีหลักสูตรการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และมีการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามเป้าหมายของหลักสูตร
ด้านผู้เรียนไปกัน
ไปกันต่อ
ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมทักษะดนตรี กีฬา ศิลปะ และมีผลงานโดดเด่น ได้รับรางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ภูมิภาค และประเทศได้รับการพัฒนาและส่งเสริมทักษะอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม
โครงการ1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย